สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนเพื่อนชาว YouTube สุขุสุขคนเนาะค่ะเนาะ วันนี้มาพบมาพอกันอีกแล้วนะคะเนาะกับอันแอนนี่สะใภ้อิตาลีเนาะค่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ยมาอยู่บ้านกะ บ่ค่อยได้อยู่บ้านแล้วเนาะค่ะสิ เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานตลอดเนาะค่ะเนาะวันนี้ก็ มีเวลาได้พักผ่อนแหน่หน่อยๆนะคะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแล่นหน้าแล่นหลังเนาะค่ะพี่น้องเอ้ยโอ้ยก่อนอื่นเนาะค่ะก่อนอื่นอันต้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เขามาติดตามแล้วก็รับชมสุขุสุคนเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> ผู้ที่เขามาให้กำลังใจอันโดยตลอดมาเนาะค่ะเนาะขอบคุณหลายๆเนาะค่ะ อันนั้นแล่นหน้าแล่นหลังเนาะค่ะอยู่บ้าน เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่เนาะค่ะเวียอ่าแนวเฮ็ดหลายเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> ยายอันมื้อนี้พี่น้องอันสิ บักม่วงมันเหลือ บักม่วงมันยังเนาะเขาเอิ้นบักม่วงหยังเกาะยาย น้ำดอกไม้บ่
จักพันธุ์หยังล่ะบ่จักคือกัน
พัน <laughs> พันหยังก็บ่ฮู้หน่วยใหญ่ใหญ่อันนี้คือบักม่วงบักม่วงหลงเหลือเนาะค่ะพี่น้องที่กลับมาบ้านนี่ได้กินบักม่วงหลงเหลือ
น้ำดอกไม้ใหญ่
อัน ยายเลาเก็บไว้หลายหน่วยอยู่แต่ว่ามันมันเน่าหมดมีหน่วยนี้คือสิสภาพดีกว่าหมู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะเพิ่นเก็บใส่ตู้เย็นไว้เนาะค่ะเพราะว่าหน้าบักม่วงบ้านเรามันมันมันเริ่มหมดแล้วเนาะค่ะพี่น้องก็เลยได้ น้ำน้ำดอกไม้พันธุ์ใหญ่นี่แหละเนาะค่ะเนาะว่าสิมาปาดกินเนาะค่ะพี่น้อง อันนี้วันนี้ก็เป็นมะม่วงแก้วเนาะค่ะมะม่วงแก้วบ้านเราอันนี้คือหลงเหลือเนาะค่ะพี่น้อง หลงเหลือ หลงเหลือที่ที่ได้กินเนาะค่ะพี่น้องเนาะอืม เป็นจั่งใดกันเนาะค่ะสบายกันดีบ่เนาะ อันก็สบายดีเนาะค่ะเนาะ แต่ว่าอันก็ กลับบ้านก็มีแนวเฮ็ดหลายเนาะค่ะแล่นหน้าแล่นหลังเนาะค่ะพี่น้องพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวอันสิเปิดปาดให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่หน่วยบักใหญ่พี่น้องเอ้ย <laughs> เดี๋ยวกลับไปเมืองนอกสิบ่ได้กินเนาะค่ะเนาะอยากกินอิหยังก็กินกิน มื้อนั้นก็ซื้อมื้อกลับเนาะค่ะ ขากลับเนาะค่ะจอดจอดรถซื้อทุเรียนภูเขาไฟเนาะค่ะเนาะ แบบว่าเขาเขาปาดแล้วเนาะค่ะแบบเขาปาดออกจากหน่วยแล้วเนาะค่ะเนาะแบบเป็น ชิ้นๆตอนๆแบบนี้แต่ก็แซ่บอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะทุเรียนภูเขาไฟ มามาเมืองไทยเราอยากกินผลไม้อิหยังต้องกินให้หมดเด้อค่ะพี่น้อง <laughs> เมืองนอกก็มีแต่ว่ามัน มันก็แพงแหน่นิดนึงแต่ว่าก็มันก็รสชาติบ่แซ่บคือผลไม้ที่ว่า สดๆจากเมืองไทยเนาะค่ะพี่น้องมัน ก็แก้พอแก้ขัดซื่อๆแต่มันก็บ่แซ่บปานใดเนาะค่ะพี่น้องบ่คือของบ้านเราเองเนาะค่ะ เบิ่งพี่น้องบักม่วงหน่วยบักใหญ่เนาะค่ะ อืม โปรดอัดปากเด้อพี่น้องเอ้ยมึงนี่ <laughs> มะม่วงธรรมชาติบ้านเราเนาะค่ะพี่น้องเนาะอืม เราบ่ได้เฮ็ดหยังมันเราปลูกไปซื่อๆกับใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยไปมันก็ออกหมากออกหยังมันเองเนาะค่ะน้ำก็บ่ได้รดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ บ่มีสารเคมีนำเนาะค่ะ ส่วนมากบักม่วงบ้านเราก็บ่ค่อยมีสารเคมีหรอกเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เด้อ มื้อนี้พากิน อิหยังยายว่าน้ำดอกไม้พันพันอิหยังก็บ่รู้คือกัน หลายหลายตั้งแต่ก่อนอ่านบ่ทันมาเนาะค่ะหล่นถิ่มก็มีเนาะค่ะ ก็มันบ่มีคนกินเนาะ อันนี้เพิ่นเพิ่นเก็บใส่ตู้เย็นไว้ให้ดอกที่มันเหลือนี่ มามาแบบว่าปลายฤดูบักม่วงแล้วเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวจักหน่อย จักหน่อยอันนั้น ว่าสิมาพักผ่อนนิดนึงจักหน่อยก็สิไปหาเกี่ยวหญ้าเนาะค่ะ เกี่ยวหญ้าให้งัวให้หยัง นี่พี่น้อง เอาชิ้นหนึ่งก่อนเนาะค่ะพี่น้องเนาะ มันสิปาดให้เบิ่งบักม่วงธรรมชาติบ้านเฮาไหมคะ แซ่บแซ่บเลยค่ะพี่น้องปาดสดๆกินสดๆเนาะค่ะเบิ่งติล่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันสิกินให้เบิ่ง อืม อืม แซ่บคักแซ่บแน่พี่น้องเอ้ย อืม อืม หน่วยบักง่ายหนึ่งเนาะอืม <laughs> อืม ถ้าอยู่มีหน้าบักไม้ช่วงนี้เนาะค่ะทุเรียนก็ใกล้สิหมดแล้วแต่ก็ยังได้กินอยู่เนาะค่ะ มะม่วง มังคุด ลองกอง แคนตาลูป จะกินหยังกลับบ้านเราต้องกินให้มันอิ่มเนาะค่ะพี่น้องเอาอีก กินสองชิ้นก็สิอิ่มแล้วนี่หน่วยมันใหญ่แฮงโพดพี่น้องเอ้ยใหญ่คักใหญ่แน่ อืม กับข้าวก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้องบ้านเฮาเนาะ กินเนาะค่ะเดี๋ยวกลับ กลับปุ่นสิบ่ได้กินเนาะค่ะต้องกินให้อิ่มเนาะค่ะพี่น้อง น้องเอ้ยฮ้อนฮ้อนเนาะค่ะ ฮ้อนอยู่อีสานบ้านเฮาฮ้อนเนาะค่ะ มาอยู่นี่อันต้อง เหงื่อแตกตลอดเนาะค่ะเวลาไปเฮ็ดงานเฮ็ดหยังน้อยๆย่างตากแดดน้อยๆเหงื่อก็แตก เหงื่อออก มาเด้อค่ะพี่น้องมากินมะม่วงนำกัน แต่ว่าอัน อันบ่มีหยังดอก <laughs> มื้อนี้ มื้อนี้มากินมะม่วง พาพี่น้องมากินมะม่วงซื่อๆเนาะค่ะเนาะพี่น้อง อืม เดี๋ยวแค่นี้ก่อนเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวจักหน่อยพักผ่อนจักหน่อยแล้วสิออกไปเกี่ยวหญ้าจักหน่อย เอาพี่น้อง <laughs> อันกินหมดแล้วเนาะค่ะหน่วยหนึ่งมะม่วงเนาะค่ะกินผู้เดียวหมดเลยเนาะค่ะเนาะ มันใหญ่อยู่แต่ว่ามันก็แซ่บเนาะค่ะกินไปกินมากินไปกินมาแล้วมันแบบว่ามันหยุดบ่ได้เนาะค่ะพี่น้องเรากิน กินแล้วก็แน่นท้องกินหลายเนาะค่ะ <laughs> กินบ่ได้เซาสุดเซาปากเนาะค่ะตั้งแต่มาอยู่เนาะค่ะ อีกอย่างกับข้าวบ้านเฮามันแซ่บนำเนาะค่ะพี่น้องเนาะกับข้าวบ้านเฮามันแซ่บนำแล้วก็ คล้ายๆกับแบบว่าอันพวกอาหารอีสานอิหยังแบบนี้เนาะค่ะเนาะสำหรับคนที่มักอาหารอีสานเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แซ่บแล้วก็ข้าวบ้านเฮาก็แซ่บเนาะค่ะพี่น้อง <laughs> อันมาอันมาอยู่บ้านบ่โดนน้ำหนักก็สิขึ้นขึ้นขึ้นเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาพี่น้องมื้อนี้อันก็บ่มีหยังก็มีแค่นี้ล่ะเนาะค่ะเนาะอันมาพูดคุยมาอ่าพาพี่น้องมากินมะม่วงธรรมชาติเนาะค่ะมะม่วงปลอดสารปลอดสารพิษ บ้านเฮาเนาะค่ะพี่น้องอะจังใดอันก็สิขอจบวิดีโอเพียงแค่นี้เนาะค่ะพี่น้อง จังใดอันก็ต้องขอบคุณหลายๆผู้ที่เข้ามาติดตามแล้วก็รับชมสู่คู่สู่คนเนาะค่ะเนาะจังใดก็รักษาสุขภาพเนาะค่ะบ๊ายบายพ้อกันวิดีโอหน้าค่ะบ๊ายบายบ๊ายบาย